สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้ก็สิพามา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามเช้าเนาะพี่น้องมื้อนี้ออกมากินข้าวเช้าอยู่นาเนาะเพราะว่ามื้อนี้ออกมาแต่เช้าก็เลยยังบ่ได้กินข้าวอยู่เฮือนพากันมากินอยู่นาบ่อนเดียวพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้ สิจ้างก็เจ้าเกี่ยวข้าวเนาะจ้างคนงานเกี่ยวข้าวแหละก็เลยออกมาไวแน่ ก็เลยสิมาเฮ็ดกินอยู่เถียงนานี่แหละพี่น้องมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะยามนี่ก็สิมี แกงกบพี่น้องแต่ว่าอันนี้เพิ่นคั่วให้มันอันนี้ก่อนเนาะให้ซีนกบมันนี่ก่อน แกงกบใส่หมักบวบพี่น้อง นี่เด้เนาะบ่จอนกำลังคั่วอยู่บ่จังหน่อยจังใส่น้ำแล้วก็จังใส่หมักบวบลงไปแกงเนาะ ใส่หยังแหน่แล้วอันนี้ค่ะ
ใส่ปลาแดกแป้งนัว
เด็กเป็นนัว
หมักพริกข้าวเบื่อ
แล้วก็ ข้าวเบื่อมักพริกแล้วก็ส้มละมุงเนาะมื้อนี้ส้มมะขามมันบ่มีเวลาไปเอาเลยบ่ได้ไปเอาพี่น้อง
น้ำใส่ก่อน
แล้วก็หัวสิไค
เข้ามาแต่เฮือนก็คือบ่สุก
อันนี้สิเป็นมักบวบโอ้บักหลายๆหนึ่งพี่น้องสิใส่แกงกบนั่นแหละ หอมแซ่บค่ะแค่ได้ใส่แกงกบ แล้วก็ผักอีตู่พี่น้องนี่เด้แกงกบขาดบ่ได้ก็คือผักอีตู่เนาะ ยามนี่ก็แกงกบใส่หมกบวบหรือว่าใส่แกงปลา แกงหน่อหมอกหน่อไม้พี่น้องนึ่งกินก็แซ่บเนาะ ครอบครัวกับคนเก่าคนเดิมพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แกงกบกินเช้าพี่น้อง
เกี่ยวแล้วก็เกี่ยวหน่องลงกระถึง
เอากระเจียวบวกลงไปเนาะ
ใส่หมกบวบลงไปแล้วพี่น้อง บวบกับบักหลายๆหนึ่งเนาะ
มาจะทำ
บ่มีแนวกินมีแต่กบกับนี่ให้บวบมันสุกก่อนหั่นแหละ
นี่พายอย่างให้ตุก
แล้วจังสิซีม รสชาติเนาะ นั่งท่ากินข้าวพี่น้องกินข้าวแล้วก็พากันไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะคนงานเพิ่นก็เริ่มทยอยมาเลยเนาะ จ้างเขาเกี่ยวข้าวพี่น้องมื้อนี้คำเกี่ยวเองก็ ยันเอาบ่ทันเนาะข้าวมันก็สุกทั่วทีปเบิดเลยพี่น้อง มันเข้างานมันก็สุกเบิดเลยเกี่ยวบ่ทันอย่ามันยุ่งก่อนเพราะว่าข้าวมันล่มแน่เนาะพี่น้องมันเกี่ยวยากมันซ่าแน่เนาะมันบ่คือข้าวดอตัวที่เราเกี่ยวแล้วนี่มันเกี่ยวสบายแน่ก็เลยจ้างเพิ่นมาเกี่ยวซอยมื้อนี้ ตอนนี้หม้อแกงกบเฮาก็ผดแล้วเนาะพี่น้องบวบก็สุกแล้วเนาะบ่จอนเพิ่นก็ซีมเบิ่งแล้วก็เพิ่นใส่อันเกลือลงไปตื้มนิดหนึ่งเนาะ ผักอีตู่บ่ทันได้ใส่พี่น้องบัดสิปรุงหม้อไปดิจังผึกใส่เนาะ หอมแต่กลิ่นหมักบวบพี่น้อง
ใส่ได้ไฟตูกะ
แล้วเลยใส่ผักอีตู่บัดนี้พี่น้อง
เข้ามา
กลิ่นผักอีตู่ผสมกลิ่นหมักบวบหอมกุ้มๆพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยบัดนี้
หิวข้าวพี่น้องแล้วเลยพี่น้องบัดนี้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
แล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บายดีพี่น้อง
กินข้าวเช้าอยู่นามื้อนี้
ข้าวเช้ากันเด้อ
กำลังใส่ถุงมือข้างนะ
แถวมันเข้าเหรอ
เออ
บ่กิน
มันตื่นแล้วบ่
เรื่อง คนวันนี้กินไปโอ้ย
เวอร์แล้วมันก็ได้
เป็นจังโต
กินข้าวเช้าอยู่เถียงนามันพี่น้อง ใช่ค่ะคุณเนาะ ฟังให้ลงอ่ะ
คนหกคนบ่
คน
หาคน
ตัวแรงอีอานอีวัน
คนในวัน
มาก่อนกระสามโมเมนต์บ่
หาคน
ฮะ
นี่อ่าน
คืออีวันหอมบ่แม่
อันสามมาบ่แม่นบ่รถจักร
อีวันอีอานอีตะวันมาดัง ตัวนั้นเป็นรถจักรมาสามคน
ขนาดตลาดใกล้ๆเปิดยังว่าชื่อ กินมาลาดมันก็จะกิน เอาเปิด
คนงานเขาก็มา5-6คนเนาะพี่น้อง
ไกลโพด
บ่ฮู้สิได้จักคนมื้อนี้คนงานเกี่ยวข้าวเพราะว่า คนอื่นเพิ่นก็จ้าง มันมีหลายหม่องไปแหละเนาะ ก็ถ้าเบิ่งอีกบ่ฮู้สิมาตื่มอีกบ่เนาะ
สังเกตอะ ได้ซื้อน้ำเขียวน้ำแดงมาให้ไปกิน
ลวกลิ้น
นี่แกร้านไผ่บัดนี้
อันนั้นหมู เป็น เบาล่างเพิ่นลงเกี่ยวข้าวก่อนแล้วพี่น้องพาก็จะลงก่อนแล้วเนาะ เบาพรกับเจ้าเพนบ่ทันได้มา
นางเอกกับพระเอก ออกรับได้นางเอกไป
โอ้ย ลงกบมาเอาเด้อ ก็ลงแล้วทันนะ ช่วยยังกระเดิกแขก
ยัง
มันจะเฮิงก็ได้ แป๊บหนึ่งก็เที่ยงแหละ
เฮ็ดหยังแต่แบบ
เรียกว่า
เดี๋ยวหน่อลงไป แรงจังเอาตะลุมขึ้นมา
ตัวมันล่มลายบ่แล้วก็ยามันไว้หัวเจ้า
มันแล้วหน่อย
เดี๋ยวเขาสิซ่า
ใส่ตัวลมแห้งช้า
เตือบแล้วจ้ะ
ซ่าก็บอกว่าโตล่มยันเขาบ่เอาเบิดให้เฮานะ
มันเต็งกัน
เขาเฮ็ดสารพัดนะเฮาผู้เจ้าเองยังว่าเขาล่มเฮาเบิ่งละเอียดนะ
เหยื่อตัวพี่แล้วหย่อลง มาหย่อใหญ่ให้นอน เออที่ลงครับแบบ โคตรเยี่ยมเลย
แกงกบใส่บวบหอมพี่น้องหอมหอม
หนึ่งสอง มาได้คนให้เอาไก่หายมาตัวหัวยาว
ไปแล้วไป เอ้ยมันยาเนาะ
โอ้ยคำหนึ่ง
อุ่นท้องกินเนี่ย
กินจนอิ่มหมดแล้วไป หน่อยหิวไว้ มาข้าวมาข้าวก่อนกินข้าวหน่อยหนึ่ง
อันนี้ คุณเรื่อง เกลือสัมมาลุยเลยดิ
ให้มันเด้อให้บ่เป็นไปดิมันบ่แพ้ผู้เก่งนะ
ไก่นี่เจ้าให้ข้าวมันนักมันชุ่ม
นั่น แต่คุยก่อนนะ
ใช้หลายๆได้จ่องเด้อ
ยินน้ำแกงกบใส่ ปลาก่อน
อีดุยบ่กินข้าวฉันบ่คืนนี่
ไอ้ มันติดน้ำมาแดงนั่นแหละ หามันเช้าแล้วก็ยาง
ยามเลยเนาะแบตยายนะ
แล้ว วัยรุ่นบ่หรือผู้สาวคือ มักฟังเพลงหาเนาะ
วัยรุ่นรอบสองแล้ว
อืม อย่ากินเด้อ ตับมันกินว่ามันครบ เด่นจะกินดิ
เนาะ โอ้ ตัวนี้แล้วเสีย
ไปเห็นแล้วใส่แล้วก็จังใส่
ก็จะว่าว่าอันกินตับกบหน้าดำมาซะจากแม่นบ่แม่นพี่น้องก็บ่เคยกินมีแต่เขียที่พ่อเพิ่นมักกิน
อยากดำก็ดำหัว
ตับกบตับอึ่งเขาบ่กินได้ กินได้น้ำยา
ข้าวมัน
เอาบ่
ว่า
กินเบิดโตก่อนของหอยเขาบ่เบิดก็เอามารวมกินตัวนี้ก่อน
มันก็ข้าวเย็นละ
ต้นข้าวเย็น ข้าวเอามาแต่เฮือนพี่น้อง แม่เพิ่นลืมใส่น้ำข้าวมาเพราะว่าข้าวใหม่ถ้าใส่แต่หัวแรงมันสิแฉะสิเหนียวเนาะ บัดสีหนึ่งมาเบิ่งเพราะว่ายังบ่ได้ใส่น้ำข้าวมาดีนะหนึ่งมาแต่เฮือนเพิ่น บ่ได้กินข้าวเช้า เพิ่นข้าวเที่ยงค่ะเดี๋ยวจักหน่อยจักหนึ่งเพิ่นเฮาก็ใส่น้ำข้าวมามื้อเช้านี่
ไปเบิดแล้วพี่น้องไปกินข้าวไปเนาะ เกี่ยวข้าว
เอาไว้มา กินเบิดมาตอนกบ เขาเจ้าลงไปเกี่ยวห้องกะเพราไปแล้วมันก็เจ้ากับพี่น้อง ค่าแรงกับ
ไก่เขาเขี่ย
เอาบ่ สองคำสุดท้าย มันแซ่บกินนัวพี่น้องเอ้ย เบิ้งสดดู ต้องเข้าลำคอนะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้สำนี้ก่อนเนาะก็หาเกี่ยวข้าวนำกระเจ้ากับพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง